สวัสดีครับทุกคนสำหรับคนที่ใช้ Versys นะครับ มีปัญหาคือไฟเครื่องขึ้นแล้วก็เกียร์ Position Sensor ไม่ทำงาน วันนั้นผมแก้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ได้ผลจริง ก็คือใช้ตัวล้างคอนแทค เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ให้ดูนะ นี่ อันนี้เกียร์หนึ่งมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นขีดตรงกลางเลย ผมใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ Crown Contact Cleaner วิธีการใช้งานเหมือนสเปรย์ทั่วไปเลยนะครับ เวลาเราเจอคอนแทคอยู่ด้านใน สมมติฉีดเข้าไปตรงเนี้ย ฉีดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เขาจะไปล้างคอนแทคไล่ความชื้น ไปที่หาไว้ใช้งานนะครับ น้ำยาล้างคอนแทคสเปรย์ล้างคอนแทคตัวนี้ราคาดีมากๆนะครับ Crown Contact Cleaner พิกัดอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมก็มีติดบ้านไว้ หลักๆก็จะประมาณนี้นะ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับ ใครสนใจก็ลองดูพิกัดที่ใต้คลิปได้เลยครับ